ไก่นะครับ อันนี้เป็นส่วนอกนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้ว ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับคั่วแล้ว ไก่ของเราก็จะคลุกแป้งก่อนนะครับ อันนี้ใช้แป้งข้าวโพดนะครับ แต่จะใช้แป้งทอดกรอบก็ได้เหมือนกัน ตั้งกระทะนะครับ ทอดไก่ก่อน ไก่ทอดแค่พอสุกนะครับ เสร็จแล้วพักสะเด็ดน้ำมัน เริ่มผัดกันนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมสับนะครับ หอมใหญ่พริกชี้ฟ้าแดง ผัดให้สุกนะครับ สุกแล้วนะครับ เติมน้ำไปครึ่งแก้ว น้ำพริกเผา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา เหล้าจีนเพิ่มความหอม ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ไก่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ พริกแห้งทอด ดนตรีมา
Prepárate. Let me see you jump.
เสร็จแล้วครับจัดใส่จาน ไก่ผัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ สีสันก็ พอใช้ได้นะครับ น่ากินมากๆ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กชายปามี่คนเดิมนะครับ วันนี้ให้หุงข้าวเอง หุงข้าวขาวนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โห